ดีค่ะ พบกับ MiRyo Family ค่ะ วันนี้พี่มิลาจะทำอะไรคะ
ไทยก็น้ำ
จะเล่นน้ำ
ไม่ไทยก็น้ำ
ไทเกอร์นะ
tiger น้ำน้ำเป็นเสืออย่างเงี้ยเหรอเสือน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ อันนี้ไม่แบบนี้ อันนี้ก็แบบนี้
อ๋อค่ะค่ะ
แบบนี้ไม่ได้ อันนี้แบบนี้
โอ้โห
แล้วอันนี้เป็นสไปเดอร์แมน
ค่ะ
แล้วมันอาจจะเป็นซูเปอร์ติมแบบนี้
โอ้
แบบนี้ก่อนนะ
อืม
เฮ้ย
ย่า
ยา
ย่า
ยืด
good
มาสไปเดอร์แมนสวนแดนอยู่ตรงนั้นกึดเย้
อืม
บัตเตอร์ฟลายชุด
อ่ะกระโดดลงมา
ไปไม่ได้ชุด
อย่าไปทับพี่
ใหญ่
อืม
มันไม่แม่ไปเดอร์แมนมาแล้วไม่ได้แต่ Please ไปได้
ตอนนั้นที่ลูกลูกลูกอะไรไม่
Yes
แนนมาดู
Spider-Man blue ไม่ได้
พี่แนนตกใจตอนแรกอ้าเด็กคนนี้พาเล่นอะไรก็ไม่รู้
ปิงปองปิงปองปิงปิงปองปิงปองปิงปิงปองปิงปองปิงปิงปอง
เพลง โอ้มีเพลงมาฝากด้วยเหรอเนี่ยฮะ
ปิงปองปิงปิงปองปิง
อืม อ่า ไหนร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมคะ
ปิงปองปิงปิงปองปิงปองปิงปองปอง
นะเพื่อนให้ FC นี่ FC นี่
ไหนเพื่อนๆพี่มิลาน่ะ
ปองปิงปอง
FC พี่มิลาที่ดูพี่มิลาอยู่น่ะเขาอยากฟังมิลาร้องเพลง
และอ่ะเฮ้ยไปกันเถอะ
เพื่อนๆอยากฟังเพลงอะไรบอกพี่ลานะ คอมเมนต์มาเลยนะอืม
ไอ้ไอ้
อ่ะน้องเลียวด้วย น้องเลียวร้องเพลงดาวเสาร์สิ
ไปแล้วแมน
อ๋อสไปเดอร์แมน
อันนี้ไปแล้วแมน
ครับ
อันนี้ไปแล้วแมน
โอ้โหสไปเดอร์แมนตีลังกา
อื ม
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พี่สไปเดอร์แมน
ค่ะ
เฮ้ยอะเฮ้ย
สไปเดอร์แมนเราก็ไม่เคยดูแล้วนะ
ดูสไปเดอร์แมน
เคยดูจากไหนนะสไปเดอร์แมนนะ
อะไรมา
พ่อก็ไม่เคยดู
อืม
ว้าว โอเคยะ
อือหือ
อืม
นี่เลยบุ้งวิ่งบุ้งใส่ไปบ้านอยู่ดูสไปเดอร์แมนชิชิชิสไปเดอร์แมนปิ๊บปิ๊บปิ๊บสไปเดอร์แมน This blue Spider-Man, pink Spider-Man, cat Pepe, together.
อืม
เมียดับน้องแล้วก็
อืม
เนี่ยไปต่อเราเรียกไปแล้วแมนด้วยไปแม่แมนด้วย
หืม อือหือ
ตรงนี้อ่ะที่สไปเดอร์แมนคนที่
อืม
นี่ดูแล power สไปเดอร์แมน blue okay apples
อืม
apples good apples
อืม
Oh, tail. What tail?
อือหือ
Okay, ball. Chicken.
เอาพูดกับคนดูหน่อยค่ะ คนให้ถ่ายน่ะ
ด้วยด้วยนั่งเดียวด้วย
เอาพูดกับคนดูหน่อยสิอยากบอกอยากพูดกับคนดูเฉย
พูดกับคนดูหน่อยกำลังจะทำอะไรอยู่ก็อธิบาย
มีน่าจะเป็นคนอยู่ตรงนี้
โอ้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 โหโอ้โอ้
แล้วมีสเต็ก
อือหือ
สเต็กบาลาส
บอกเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆจะได้รู้
ค่ะ อืม จะหมดเวลานะคะ จะครบห้านาทีแล้วนะคะ
อันนี้อันนี้อันนี้น้องจำแล้วเราจะดูตามไปแมน
อ่ะรีบบอกรีบทำโชว์เพื่อนจะหมดเวลาแล้ว
อะไรบอก MiRyo Family นะคะ ไปก่อน.